สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำกับข้าวเหมือนเดิมนะคะ เมนูวันนี้ของเราคือ แกงเผ็ดไก่ใส่ฟักทองค่ะ เราไปทำกันเลย ขั้นตอนแรกก็ต้องมีหม้อก่อนนะคะ หลังจากนั้นเทน้ำมันลงไปในหม้อค่ะ เพื่อที่เราจะผัดพริกแกงนะคะ เตรียมพริกแกงใส่ลงไปผัดเลยค่ะ ผัดผัดผัดให้พริกแกงมันหอมดูเหมือนหม้อจะไหม้นะคะ ก่อนหม้อจะไหม้ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ผัดไก่กับพริกแกงให้เข้ากันนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ แต่ไม่ใช่ผัดวันประกันพรุ่งนะคะ ผัดจนไก่เริ่มจะสุก หรือแค่จะเอาไก่สลบสลบก็ได้นะ แล้วแม่ก็เติมกะทิลงไป อันนี้คือหัวกะทินะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ คนคนผัดผัดไปเรื่อยๆ หลังจากนี้ให้เตรียมหางกะทิเทลงไปค่ะ หรือใครจะเติมน้ำเปล่าลงไปก็ได้นะคะ กะกะเอาเลยค่ะ พอน้ำเริ่มจะเดือด เราก็ใส่ฟักทองลงไปเลย เราชอบกินฟักทองเราก็ใส่ฟักทองลงไปเยอะๆเลยค่ะ เสร็จแล้วก็คนๆให้ทุกอย่างเข้ากัน พอหม้อเริ่มเดือดอีกทีก็ปรุงรสเลยค่ะ เครื่องปรุงรสที่เราใส่ไป ก็จะมีน้ำตาล เกลือ ผงนัวนะคะ พอใส่ลงไปแล้วก็คนๆอีกรอบค่ะ หลังจากนี้ก็ชิมดู ถ้าขาดรสเค็มก็เติมน้ำปลาลงไปอีก อันนี้มันยังไม่เค็มเท่าไหร่ แม่เลยใส่น้ำปลาลงไปอีก หูย สีสันน่ากินมากเลยจ้า หอมหอม น่าอร่อยสุดๆค่ะ รอให้ฟักทองสุกอีกนิดนึงก็ใช้ได้แล้วค่ะ โอเค ฟักทองสุกนิ่มแล้ว เรามาเติมใบโหระพากับพริกตบท้ายกันเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย หลังจากนี้ก็คนเบาๆนะคะ เป็นอันเสร็จแล้วจ้า แกงเผ็ดไก่ใส่ฟักทองแสนอร่อย ปิดแก๊สเตรียมตักใส่ถ้วยได้เลย น่ากินสุดๆ หอมสุดๆ มาเด้อจ้าทุกคนกินข้าว คลิปนี้ต้นหอมเป็นคนพากย์เองจ้า เพราะว่าแม่ไม่สบายเสียงแหบจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้เพจต้นหอมกินแซ่บด้วยค่ะ บ๊ายบาย